ครับสวัสดีครับ พี่น้อง YouTube พี่น้อง เอฟ ซี ตลอดจนถึงพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม อ่า วันนี้ก็อยู่กับเฒ่าซิ่ง new version เหมือนเก่าเหมือนเดิมเนาะ พามาดู ต้นหอมแบ่งนะครับเนาะ นี่ถอนไปเล็กน้อยละ ชุดนี้กำลังงามเนาะ สวยงามเลย โอ้โหว่าช่วงนี้ราคาจะดีหรือว่าบ่ดีเนาะ ก็น่าจะดีเนาะ หันว่าเปิ้นนิยมปลูกกันนักขนาดเลย ช่วงเดี๋ยวนี้เนาะ กิโลหนึ่งก็น่าจะหลายอยู่นะครับเนาะ นี่ อันนี้กำลังหว่านเนาะ ออกน้อยๆอยู่ อันนี้ถี่ขนาดเลย มันน่าจะถอนออกปลูกอยู่เนาะ อืม ให้มัน อ๋อ สถานที่มันมีอยู่เนาะ ที่จะได้ปลูกมีอยู่ทางปุ่นเนาะ ส่วนชุด อ่า ชุดนี้รุ่นนี้ ก็เริ่มถอนไปแล้วเนาะ เริ่มถอนแล้ว เดี๋ยวเราพาพี่น้องไปดูผักกาดนะครับเนาะ ผักกาด ทางปุ้นก็น่าจะเป็นผักกาดหรือว่านี่ ผักกาดจ้อน ผักกาดจ้อน หรือว่าผักกวางตุ้งเนาะครับเนาะ นี่ ผักกวางตุ้งเนาะ มีสองแปลงน้อยๆเนาะ อันนี้กำลังปลูกหอมใหม่ๆ น่าจะปลูกตะวานี่ก็ หรือว่าจะได้เนาะ น่าจะปลูกตะวานี่ นี่ยังปลูกไม่เสร็จเลย น่าจะรอกล้าเนาะ กล้ามาจากทางนี้ปุ่นที่เปิ้นหว่านไว้นั่นเนาะ นี่เปิ้นฮ้องว่าผักหยังก็ ตังโออีกอะผักหยังก็บ่ค่อยรู้จักเนาะ <laughs> อ่าคนเฒ่าก็บ่ค่อยรู้จักดีเท่าใดเนาะ แต่นี่ เป็นผัก ผักกวางตุ้งดอกเนาะ จอลำขนาดเนอะพี่น้อง ถ้าถึงยามจอนี่เหมาะขนาด ไปพาไปพอทางนี้หน่อย ทางนี้ก็น่าจะเป็นผักอะไรอย่าง พามาดูหน่อยสิ อ่าคือเป็นใส่ขี้ไก่เนาะ ดำๆนี่ก็คือขี้ไก่ ขี้ไก่แกบ ปลูกใหม่ปลูกใหม่ นี่ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นผักตังโอเนาะ โอ้นะผมก็บอก รู้จักชื่อ เดาๆไปฮะ ถูกบ่ถูกอย่างได้ก็ อ่า ติเตียนกันเข้ามาเนาะครับเนาะ <laughs> คอมเมนต์กันมาบอกกันตัวสักหน่อยเนาะว่าเออมันชื่อว่าอย่างนี้เนาะ หอมแบ่งสมัยนี้เพิ่น นิยมหว่านแล้วก็เอามาปลูกอย่างนี้เนาะ อ่าบ่เหมือนรุ่นสมัยก่อนที่ ผมเคยทำก็จะได้ใจ มันคนละพันธุ์กันเนาะ จะใช้ ต้นแก่จะนี้เนาะ ต้นแก่ ที่มันบ่งามแล้วเนาะ คือว่าที่ เขาถอนต้นงามๆไปอ่าเหลือต้นบ่งามเขาก็จะเอา มาแยกปลูกเพิ่นเลยเรียกว่าหอมแบ่งเนาะ แต่เดี๋ยวนี้มัน มันก็แบ่งออกปลูกได้ เนาะแต่มัน บ่ค่อยแตกหน่อ หน่อมันจะจ้ากว่าหอมสมัยก่อนเนาะมันจะเป็นคนละพันธุ์กัน อืมนี่ มันต้องปลูกหลายต้น มันถึงจะออกมาเป็น เป็นกองามๆจะนี้เนาะ แต่ก่อนนี้ปลูกทีละสองเล่ม มันจะแตกหน่อไวขนาดเลย เมื่อก่อนนะ แต่เดี๋ยวนี้มัน โอ้ นี่ก็เป็นผักกวางตุ้งเหมือนกันเนาะ ผักกวางตุ้ง ยอด คุณน่าจะเป็นคะน้านะครับเนาะ เอาไปปาไปดูคะน้ากันเนาะ ผักคะน้ายอด ผักคะน้ายอด นี่ นี่คือผักคะน้านะครับเนาะ ใบจะออกสีมนๆ คล้ายๆกับใบกะหล่ำเนาะ แต่นี่มันจะเป็นยอดครับเนาะ เป็นยอดแล้วก็เป็นดอก แต่ว่าบ่เข้าหัวมันกะหล่ำเนาะ โอเค ไป เราก็จะปิดกันแล้วเนาะ อันนี้สักกี่วันก็จะออกดอกแล้ว สุดท้ายพาพี่น้องมาผ่อป๋าเนาะ ดูปลา ดูปลา สระน้อยๆเนาะครับเนาะ นี่ สระน้อยๆเดียวเนาะ สระนี่คือเปิ้นไว้เอาน้ำลง แล้วก็ดูดไปรดน้ำผัก รดน้ำหยังแถวๆนี้เนาะ เปิ้นก็เอาป๋ามาปล่อย ป๋านิลเนาะ ป๋านิลหรือเปล่า มันน่าจะเป็นป๋านิลแล้วเนาะ เอาไว้เป็นเสบียง <laughs> โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเต้าอี้ก่อนเนาะ ปะกั๋นในคลิปต่อๆไปแถมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเต้าอี้เนาะ กด ซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ให้กับเฒ่าซิ่ง new version ตวยเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อน ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย